โคตรดี Build the Band ซีรีส์ใน Netflix นึกว่าจะเป็นเรื่องแบบแข่งขันประกวดร้องเพลงอะไรธรรมดา แต่ว่ามันได้กำลังใจเยอะมาก เหมาะมาก ๆ ถ้าเกิดว่าใครกำลังแบบท้อแล้วอยากได้พลังในการทำตามฝันของตัวเองคอนเซปต์คือแหกกฎการฟอร์มวงปกติที่ค่ายจะต้องดูว่ากระแสสังคมอยากได้อะไร แต่อันเนี้ยก็คือให้ทุกคนที่เป็นนักร้องอ่ะได้รวมตัวรวมวงของตัวเอง หลายทีมอ่ะเราจะเห็นถึงความเป็นมนุษย์ถึงความแตกต่าง แล้วก็ความสู้ความ fight การเชื่อใจกันและกัน การทำตามฝันทำตามความเชื่อของตัวเอง แล้วก็แสดงเอกลักษณ์ของตัวเองออกมาอย่างสุดเหวี่ยง มีจุดที่แบบ suffer ต้องเสี่ยงต้องทำตามความเชื่อตัวเองมากๆ แล้วมันอาจจะ fail ได้อะแล้วสุดท้ายเขาไม่ fail อะมันให้พลังสูงมากว่า เฮ้ยงั้นถ้าเราเชื่อจริงๆอะแล้วเราตั้งใจทำมันจริงๆอะเราก็มีโอกาสที่จะทำมันสำเร็จเหมือนกันแล้วเนี่ยคือรอบชิงอะทั้ง 3 วงคือ fight แล้วทำได้ดีสุดๆ แล้วถ้ายิ่งใครอยากได้กำลังใจอะมี 2 เพลงที่เรารู้สึกว่ามันปลุกระดมมากอะเพลงแรกคือเพลง Believer เขาบอกว่า pain อะความเจ็บปวดอะจะทำให้เราแข็งแรงและทำให้เราเป็น believer คือยิ่งเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะทำมากขึ้นไปอีกได้พลังมากๆ แล้วก็เพลงสุดท้ายเมื่อกี้ที่แบบร้องไห้แล้วรู้สึกว่าเออส่งพลังมากคือเพลง Human โอเค เราอาจจะทำผิดพลาดไปบ้าง แต่ว่าสุดท้ายเราทุกคนก็เป็นมนุษย์ที่เราต้องผ่านอะไรพวกนั้น แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ต่ออะไรเงี้ยมัน real แล้วมันได้กำลังใจมากๆ มันดีจริง ๆ อยากให้ทุกคนดูมันมีทั้งหมด 10 episode ใช้เวลา 10 ชั่วโมง เพราะว่า episode ละชั่วโมง แต่มันคุ้มค่าจริงๆ ก็ฝากติดตามมีโมสมายด้วยนะคะ แอร์จะทำตามความฝันต่อไป อยากให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ฝากด้วยนะคะ bye อ่ะ ถ้าไม่ไหวก็ทักมาทำ session เคลียร์ปมด้วยกันได้นะคะ bye.